ก่อนที่เราคิดว่าเราจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความสำเร็จสร้างความรวยนะ อย่างแรกที่ต้องปลดก่อนปลดหนี้ค่ะ อันนี้บอกนะใครๆบอกว่าเฮ้ยมาพูดเรื่องนงเรื่องหนี้อะไร พูดถึงหนี้ก็กลายเป็นว่าดึงดูดหนี้สิ จริง ๆ ไม่ใช่แบบนั้น ปลดหนี้ก็คืออะไรที่ไม่ดีตัดออกไปจากชีวิตค่ะ ปลดความทุกข์ออกจากตัวเองค่ะ เราก็มองค่ะว่าก่อนที่เราจะสร้างความรวย เราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยอันนี้พูดจริงนะเรามีหนี้เท่าไหร่ เราต้องมีความเชื่ออย่างแรกเลยว่าเราจะปลดหนี้ได้ สมมตินะ คุณมีหนี้อยู่ล้านหนึ่ง คุณต้องเชื่อก่อนว่าถ้าคุณทำออนไลน์คุณจะปลดหนี้ได้ ไม่ใช่ทุกคนน่ะ คนที่ท้อจุดเริ่มต้นคือเขามีหนี้เป็นล้านแล้วเขาคิดว่าชาตินี้ชีวิตฉันก็คงไม่สามารถหาเงินล้านมาปลดหนี้ได้แล้วแหละ พอมันคิดแบบนี้ชีวิตมันก็ไม่มีพลังคุณว่าเราจะมีกระจิตกระใจออกกล้องไลฟ์สดไหมอันนี้พูดตรงๆ คุณว่าเราจะมีกระจิตกระใจในการทำคลิปวิดีโอสร้างตัวตนไหมถ้าชีวิตนี้ยังคิดว่าเออนี่นี่ที่เราสร้างมาเรายังไม่สามารถที่จะใช้หนี้ตัวเองได้อะตอนแรกครูซ่าก็มีหนี้หลักล้านเหมือนกันนะคะแล้วถ้าเป็นหนี้ของครอบครัวก็คือหลักแปดหลักนะคะสิบล้าน แต่ถ้าเราคิดว่าเออมันมีหนี้แล้วไงอะ นี่ก็คืออดีตถูกต้องไหมคะถ้าเรายังไม่ตายเราก็หาเงินใช้ได้ ถ้าเรายังมีพลังเรายังมีความคิดเรายังมีมือมีเท้ามีสมองยังไงเงินหลักล้านเราก็ปลดได้คุณรู้ป่ะ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ครูซ่ามีพลังค่ะ